คุณผู้ชมครับที่จริงแล้วผมเป็นนักบาสนะครับทุกคนคุณผู้ชมไม่เชื่อผมใช่ไหมล่ะพูดไปก็หาว่าผมโม้ใช่ไหมได้ครับเดี๋ยวผมจะโชว์สเต็ปในการเล่นบาสให้ดูนะครับทุกคน ดูครับ นี่ครับ <laughs> ถอดหัวนี่ครับนี่เป็นไงของแท้ <laughs> เอาหัวมาเด้งโชว์เลยครับเออไม่เวียนหัวเหรอวะเออท่านี้คือแบบโคตรเท่โคตรเฟี้ยวผู้ชมนี่ครับเป็นท่าที่ผมชอบมากๆเลยนะทุกคนนะผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวสกิลทั้งหมดของblade ball ให้ผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าแต่ละสกิลใช้งานประมาณไหนเล่นยังไงนะครับทุกคน นี่ครับ ไอ้พวกนี้ก็จะเป็นสกิลสายฟรีนะส่วนสกิลสายเติมจะมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่เออสี่สกิลไอตัวแรปเจอร์นับปะแรปเจอร์ถือว่าเป็นสายฟรีแล้วกันเพราะว่ามันสามารถสุ่ม spin ฟรีได้นะทุกคนโอเคครับเพื่อการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าแต่ละสกิลเล่นยังไงนะครับ มาครับผู้ชมมาที่สกิลแรกนะครับทุกคนก็เป็นสกิล dash นะเราเดินไปข้างหน้ามันก็ dash ไปข้างหน้านะครับทุกคน คือการ dash มันจะ dash ตามปุ่มนะครับทุกคนนะถ้าเราเดินถอยหลังมันก็ dash ถอยหลังนะครับเดี๋ยวทำให้ดู dash ถอยหลังนี่ครับประมาณนี้นะทุกคนกดไปทางซ้ายก็ dash ซ้ายนะครับโอเคเดี๋ยวรอก่อน อยู่ cooldown ค่อนข้างไวนะครับนี่ครับประมาณนี้สำหรับสกิล dash เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะมีกันอยู่แล้วแหละเพราะว่าทุกคนต้องเริ่มต้นจากสกิลนี้กันหมดทุกคนผู้ชมครับต่อมาเรามาที่สกิลที่สองเลยนะทุกคนเป็นสกิลกระโดดสูงนะครับไป ลงสู่สนามรบ นี่ครับกระโดด ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนนะกระโดดสูงนะครับไม่มีอะไรหรอกก็แค่โดดแล้วก็รอบอลมาแล้วก็ตีไปนะครับทุกคนแต่มันจะมีเทคนิคในการเล่นอยู่นะเดี๋ยวจะใช้ให้ดูครับเป็นเทคนิคการกระโดดสองจังหวะนะครับทุกคนเดี๋ยวรอสกิลก่อน โอเคครับ เราโดดขึ้นไปหนึ่งครั้งนะคุณแล้วก็กดกระโดดอีกครั้งหนึ่งนี่ครับคือมันจะเป็นการโดดสองชั้นนะทุกคนเหมือนเราจะตกลงมาแต่ว่าเราก็ยังอยู่บนฟ้านะครับทุกคน โอเคแตก <laughs> รู้สึกว่าน้องเขาไม่ได้อัพหรือเปล่าทำไมสกิลมันโดดไม่ค่อยสูงอัพตันอยู่นะ มาครับมาที่สกิลที่สามนี่ครับ ก่อร่างสร้างฐานนะ โอ <laughs> เคครับประมาณนี้ไม่มีอะไรมากก็แค่แบบสร้างตึกขึ้นมาแล้วก็ยืนข้างบนนี่แหละครับ แล้วเราก็รอตีบอลอย่างเดียวประมาณนี้ตีสกรูถอยหลังก็ได้โอเค ประมาณนี้เราสามารถเดินลงไปได้นะครับไม่แตกนะเดินลงมาได้ปกตินะครับ ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสกิลก่อร่างสร้างตึก โอเคมาที่สกิลหายตัวนะครับทุกคน ก็ตามชื่อเลยครับไม่มีอะไรมากครับทุกคนแต่ว่ามันมีเทคนิคในการเล่นนะทุกคนนะสมมุติเขาจะตีบอลมาหาเราใช่ไหมจะเล่นอย่างนี้นะทุกคนเนี่ยคุณผู้ชมรอ รอให้บอลมาหาตัวเองแล้วคุณผู้ชมกดหายตัวเลยปุ๊บอย่างเงี้ยเนี่ยบอลมันก็จะย้อนกลับไปหาข้าเจ้าไม่งั้นบอลก็จะออกไปด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับแล้วแต่ทิศทางบอลมันจะไปนะทุกคน นี่ครับเราก็จะมาอยู่ในอีกมิตินึงเลยเป็นสกิลที่เอาตัวรอดได้ดีมากๆนะทุกคนแต่รู้สึกว่าบอลแม่งโตกันเก่งเหลือเกินโอเคตัวตัวมาครับลองเปิดให้บอลแบบตึงๆขึ้นดิ ได้ปะทันปะ โอเคมา ลองดูครับ ลองอยากสตาร์บน stream อ่ะ โอเคแพ้บอท <laughs> เฮ้ยบอทแม่งเก่งกว่าคนดูคือมันปรับระดับยากง่ายได้เลยนะครับทุกคนนี่ครับตามระดับที่เราต้องการเลยทุกคนโอเคขอเป็นตัวเดียวแล้วกันสกิลต่อมาทุกคนเป็นสกิลที่สามารถกระโดดได้สี่ครั้งนะครับทุกคนเป็น passive ติดตัวนะครับไม่สามารถกดใช้งานได้เราจะกดได้แค่ปุ่มกระโดดนะครับนี่หนึ่ง สอง สาม สี่ประมาณนี้นะครับทุกคน จะประมาณนี้ก็คือโดดได้สี่ครั้งไม่มีอะไรมากเนี่ย ประมาณนี้ง่ายๆโอเคประมาณนั้นนะครับสำหรับสกิลกระโดดสกิลต่อมาเลยครับทุกคนเป็นสกิลสายฟ้านะครับทุกคนหรือว่าสกิล dash แหละอารมณ์เดียวกันเลยผมว่า ก็แค่แบบเป็นแบบสายฟ้าไปข้างหน้าเฉยๆนะทุกคนคือแบบหายตัววิบวับอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะ dash ตามลูกศรนะทุกคนเราไปข้างหน้ามันก็ dash ไปข้างหน้าครับประมาณนี้ถ้าถอยหลังมันก็ dash ถอยหลังครับ โอเคครับเล่นค่อนข้างง่ายครับทุกคนสกิลสายฟ้าก็ถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างตึงอีกหนึ่งสกิลนะทุกคน นะครับอืม สู้กับบอทโคตรมันนะครับทุกคนถ้าเลือกแบบยากนี่บอกเลยว่าสู้มันไม่ได้นะมันตึงเกิน <laughs> บอทโคตรตึงสกิลต่อไปแล้วผู้ชมเป็นสกิล freeze นะทุกคนหรือว่าสกิลแช่ฟุตบอลนะครับไอตัวนี้มันจะสามารถหยุดบอลได้ห้าวินะทุกคนเดี๋ยวทำให้ดูครับเขาตีมาปุ๊บผมก็จะกดหยุดอย่างนี้นะทุกคน นี่ครับแต่ข้อดีของมันคือเราสามารถตีได้ตลอดเวลานะทุกคนตลอดระยะเวลาที่มันขึ้นสีแดงหรือว่าบอลมาหาเราเราหยุดบอลได้อย่างเงี้ยเราสามารถตีได้นะทุกคน หรือว่าเราจะใช้เกียนเขาเจ้าก็ได้นะใครกำลังแบบโต้ๆกันอยู่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมกดหยุดใส่หน้าเขาเลยเขาก็จะชะงักในการโต้บอลนะครับทุกคน ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับสกิล freeze สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิล shadow นะครับทุกคนสเต็ปเงานะครับ ใช้งานก็ค่อนข้างง่ายครับทุกคนแค่เรากดสกิลแล้วเราก็บังคับตัวเราไปเลยครับนี่ครับประมาณนี้ เราจะบังคับไปไหนก็ได้คือความเร็วในการเคลื่อนที่เราจะเพิ่มขึ้นนะครับทุกคนตอนที่เราแปลงร่างเป็นเงาเรายังโดนบอลเหมือนเดิมนะครับทุกคนเราต้องกดตีด้วยนะครับไม่ใช่ว่าแปลงร่างเป็นเงาแล้วไม่ตีไม่ใช่นะเป็นเงาก็ต้องตีนะครับต้องโต้ตลอดนะครับทุกคนเดี๋ยวใช้ให้ดูประมาณนี้ ประมาณนี้ครับทุกคนเนี่ยครับ ประมาณนี้ สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิล Wind Clock นะทุกคนคือเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่แล้วก็กระโดดสูงขึ้นมาเล็กน้อยนะทุกคนนี่ครับ เราจะวิ่งเร็วเล็กน้อยกระโดดสูงขึ้นมาเล็กน้อยประมาณนี้ครับเห็นปะ คือแบบเป็นสกิลที่ค่อนข้างโสงอมครับ <laughs> สำหรับตัวผมนะมองว่าอาจชอบก็ได้แต่ว่าตัวผมผมมองว่าเราใช้สกิลอื่นดีกว่าเอาตัวที่มันสามารถแบบว่าฆ่าศัตรูได้ชัวร์ๆอย่างนี้จะดีกว่า ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับสกิล Wind Clock สกิลต่อมาก็จะเป็นสกิล Blink นะครับทุกคนก็ตามชื่อเลยนะทุกคนนะแต่ว่าสกิล Blink ตัวนี้เราจะสามารถ dash ได้สามครั้งนะครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคนคุณผู้ชมจะสังเกตเห็น stack ปะมันจะมีเลขศูนย์ข้างสกิลนะครับ นี่ครับมันจะ reset ขึ้นมาให้เราประมาณอ่าห้าวิได้มันจะขึ้นมาหนึ่ง stack นะทุกคนเดี๋ยวผมโต้ให้ดู นี่ครับก็จะขึ้นมาหนึ่งแต้มรอสักพักครับทุกคน นะครับนี่ครับก็จะเป็นสอง stack ตัวสกิล blink มันจะ dash ตามลูกศรที่เราหันหน้าหรือว่ากดไปนะครับทุกคนก็คือเรากดไปข้างหน้ามันก็ dash ไปข้างหน้านะทุกคนเรากดถอยหลังก็ dash ถอยหลังนะครับทุกคนคุณผู้ชมครับสกิลต่อมาก็จะเป็นสกิลโล่นะครับแต่รอบนี้เดี๋ยวผมขอเรียกบอทไปสักสองตัวได้ไหมสองตัวโอเคสองตัวสวย เอามอนโอเคครับเดี๋ยวผมจะใช้เทคนิคในการเบี่ยงเบนบอลของสกิลโล่ให้ดูนะครับทุกคนเผื่อบางคนยังไม่รู้นะครับว่าโล่มันสามารถเบี่ยงบอลได้นะ โล่ไปก่อนโอเคครับ ถ้าเราเปิดโล่ก็คือเราจะป้องกันบอลนะครับทุกคนเดี๋ยวผมจะใช้โล่ดูนะครับผมเปิดโล่ปุ๊บผมไม่ตีนะนี่ครับเห็นไหม ผมยืนนิ่งนะผมไม่ได้กดปุ่มอะไรเลยนี่ครับ ก็คือโล่มันจะป้องกันให้เราเองครับหรือว่าเราจะอยากจะตีก็ได้เราตีก็ได้นี่ครับเราเปิดโล่แต่ว่าเราตีไปด้วยก็ได้อย่างนี้ก็ได้นะครับทุกคนสกิลโล่นี่บอกเลยว่าหนึ่งหนึ่งนี่เก่งมากทุกคนระยะประชิดนี่บอกแล้วเปิดโล่ยัดหน้านี่หน้าแหกครับคุณผู้ชมครับมาที่สกิลต่อมาแล้วคุณผู้ชมเป็นสกิล swap นะทุกคนก็ตามชื่อแล้วทุกคน เลือกตัวละครที่ต้องการ swap นะครับ สกิล swap ไม่สามารถใช้งานกับบอทได้เนี่ยผมกดแล้วเนี่ยไม่ได้ครับทุกคนเอ้า โอเค ไม่ได้ครับทุกคนเล่นกับบอทไม่ได้นะครับสกิลเนี่ย โอเค แปลกแฮะทำไมใช้สกิล swap กับบอทไม่ได้โอเคไม่เป็นไรช่างมันก็ตามชื่อแล้วทุกคนสกิล swap นะก็คือสลับกับตำแหน่งที่ศัตรูเราเลือกเลยครับทุกคนต่อมาแล้วผู้ชมเป็นสกิลเบี่ยงเบนบอลนะทุกคนคือมันจะเพิ่มความเร็วให้บอลขึ้นมาเล็กน้อยนะครับทุกคน สำหรับการที่มันจะเบี่ยงบอลก็ตามเราหันหน้าจอนะทุกคนมันไม่เกี่ยวกับสกิลนะครับสกิลมันแค่เพิ่มความเร็วนะทุกคนเดี๋ยวเพิ่มความเร็วให้ดู นี่ครับประมาณนี้คือบอลจะเร็วขึ้นเล็กน้อยครับทุกคน ประมาณนี้ครับทุกคน มา แพ้บอท บอทแม่งโคตรเก่งเลยสกิลต่อมาแล้วผู้ชมเป็นสกิล Ripper นะครับทุกคนหรือว่าสกิลยมทูตนั่นเองนะครับทุกคนสกิลนี้เป็นสกิล passive ติดตัวนะครับถ้าเรายิ่งฆ่าเราก็ยิ่งสามารถวิ่งเร็วขึ้นไปเรื่อยๆนะทุกคน เก็บได้สูงสุดห้า stack นะครับทุกคน ถ้าครบห้า stack ผมบอกเลยว่าวิ่งเร็วเหมือนโปรนะครับ นี่ครับขนาดหนึ่ง stack ก็เนี่ย โอเคครับสอง stack มารอห้า stack โอเคครับห้า stack ครับทุกคนนี่ครับ นี่คือความเร็วสูงสุดของสกิลยมทูตนะครับทุกคน ประมาณนี้นะครับทุกคนนะผู้ชมครับสกิลต่อมาแล้วผู้ชมเป็นสกิลดึงบอลนะครับเดี๋ยวใช้ให้ดูครับทุกคน คือบอลจะอยู่ตรงไหนก็ช่างนะครับทุกคนของ map นะไม่ว่าใครจะตีหรือยังไม่ตีก็ช่างนะครับเพียงแค่เรากดสกิลบอลก็จะกลับมาหาเราทันทีเลยนะครับทุกคนประมาณนี้ นี่ครับเห็นไหมไอตัวสกิลนี้มันจะพิเศษอย่างหนึ่งนะทุกคนต่อให้มูเกนหรือว่าสกิลหยุดบอลหรือแช่บอลอย่างเงี้ยหยุดมันไว้เราก็สามารถดึงบอลมาหาเราได้ประมาณนี้สำหรับสกิลดึงบอลนะครับทุกคนสกิลต่อมาเร็วผู้ชมสกิลนี้ผมตั้งชื่อว่า The World นะครับทุกคนจะเป็นการหยุดบอลนะครับแล้วบอลมันก็จะสุ่มเลือกพุ่งไปหาตัวละครหนึ่งตัวที่อยู่ใน map นะครับทุกคนเดี๋ยวใช้ให้ดูครับ แล้วมันจะเพิ่มความเร็วบอลขึ้นเล็กน้อยด้วยนะครับนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนแต่ว่าใช้กับบอทแม่งบอลกลับมาหาเราเอง <laughs> ประมาณนี้ผู้ชมสกิลนี้ค่อนข้างใช้งานง่ายครับแอดมินปรับใหม่ด้วยเล่นง่ายขึ้นนะครับ cooldown ไวขึ้น โอเคชนะบอทแล้วเว้ย <laughs> มาที่สกิลต่อมาเลยครับผู้ชมสกิล Phantom นะครับทุกคนนะ สกิลนี้เป็นสกิลผีหลอกนะครับ จุดเด่นก็คือเราสามารถ swap ไปหาใครก็ได้นะครับหนึ่งตัวละครที่เราเลือกบนแผนที่นะทุกคน แล้วมันจะทำการ slow เป้าหมายนะทุกคนเดี๋ยวใช้ดูครับ นี่ครับ บอทไม่เดินนี่ครับบอทก็จะ slow มากๆเลยนะ คือบอทมัน slow หรือเปล่าวะ <laughs> ผมไม่เห็นนะเดี๋ยวผมขอใช้งานใหม่ดิ หรือว่าเราจะใช้ในการฆ่าเขาเจ้าก็ได้นะครับทุกคนเดี๋ยวใช้ให้ดู swap ไปแล้วก็ตียัดหน้า อ่า ตียัดหน้าตัวเองครับ บอทแม่งเปิดสคริปต์อะคนดูบอทมันโกงครับ <laughs> ประมาณนี้ผู้ชมสำหรับสกิล Phantom นะครับเป็นสกิลที่เพิ่งเข้าใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนสกิลต่อมาแล้วผู้ชมเป็นสกิล Waypoint นะครับทุกคน จะทำการปักเสาลงไป ถ้าหากเรากดอีกทีมันจะย้อนกลับไปที่เสาที่เราปักไว้นะครับทุกคน นี่ครับ ประมาณนี้ทุกคน แต่ก่อนแอดมินเขายังไม่ได้ปรับนะครับ ทุกคนคือมันทั้งเกมมันใช้ได้แค่ครั้งเดียวนะครับ ตอนนี้แอดมินปรับใหม่แล้วสามารถใช้ได้เรื่อยๆรัวๆครับทุกคนประมาณนี้ เทคนิคในการใช้ก็ปักเสาไว้ ประมาณนี้ครับทุกคนเราก็ล่อเข้ามา ล่อเข้ามาใกล้ๆแล้วก็ว้าไปให้บอลระยะประชิดชิ้นขึ้น แล้วก็รัวรัวแล้วก็ชนะบอทเย่ดีใจจังเลยชนะบอท <laughs> สกิลต่อมาแล้วผู้ชมสกิล Rapture นะครับทุกคนเป็นสกิลดาบไฟบรรลัยกัลป์นะครับ จะทำการเตะบอลออกไปอย่างนี้ครับทุกคนนี่ครับ คือเราสามารถเลือกเป้าหมายก็ได้นะทุกคนเพียงแค่เราเปิดเมาส์ออกมาอย่างเงี้ย แล้วเราก็เลือกใส่ตัวละครที่เราต้องการเตะใส่ก็ได้นะทุกคน หรือว่าเราจะหันหน้าไปใส่ก็ได้หันซ้ายหันขวาแล้วแต่เราต้องการเลยนะทุกคน แล้วแต่ถนัดในการเล่นประมาณนี้นะครับ โอ้บอทวิ่งใส่เลยว่ะ ก็มาดิครับน้องๆก็มาดิครับน้องบอท แตกเอื้อ ผู้ชมครับมาที่สกิล Infinity เลยนะครับทุกคนนี่ครับเดี๋ยวจะใช้ให้ดูนะครับทุกคนเปิดมุกเกน นี่ครับ คือขณะที่เราเปิดสกิลนะครับทุกคนบอลจะมาหยุดอยู่ต่อหน้าเรานะครับทุกคนถ้าบอลมาหาเรานะเราสามารถตีได้ตลอดเวลานะครับทุกคนที่เราต้องการนะครับจนกว่ามันจะถึง เราสามารถตีได้ตลอดเวลานะทุกคนจนกว่าระยะเวลาของสกิลมันจะหมดในการทำงานนะทุกคนมาครับผู้ชมมาที่สกิลสุดท้ายครับผู้ชมเป็นสกิล Face Bypass นะครับทุกคนนี่ครับก็จะตามที่เห็นเลยนะทุกคนนะขณะที่เราใช้สกิลเราก็จะเป็นเงาไปนะทุกคนก็อารมณ์ประมาณเหมือนสกิลเงาแหละแต่ว่ามันจะแตกต่างตรงที่คือเราจะย้อนกลับมาที่เดิมนะทุกคน กดไปแล้วจะเป็นเงาแล้วก็ย้อนกลับมาที่เดิมอารมณ์ประมาณนั้น คุณผู้ชมครับการรีวิวสกิลทั้งหมดของblade ball ก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนใครชอบสกิลไหนก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับผม